วัสดีค่ะ ของวางไม่เป็นระเบียบนะคะ กระจัดกระจาย จะให้ดู มะม่วงลูกเนี้ย ไม่ซื้ออีกแล้วค่ะ มะม่วงไทยค่ะ Thai mango สงสัยเป็นเขียวเสวยแน่เลยค่ะเนี่ย เขียวเสวยแน่เลย เขาขายพาวละ9เหรียญ99เชื่อไหมคะลูกเนี้ย14เหรียญ59เซนต์ มะม่วงลูกเนี้ย14เหรียญ59เซนต์เข็ดหลาบแล้ว ไม่ซื้ออีกแล้วอะคิดว่าประมาณ พาวหนึ่งประมาณ10เหรียญแต่มันไม่ใช่ มันเกิน14เหรียญ59เซนต์โอ้ แล้ว ถั่วอันเนี้ยค่ะเขาใส่ชื่อว่า Jack bean อันนี้7เหรียญกว่าฮะ ร้านนี้ขายถูกแล้วนะคะ ร้านนี้ขายของถูกแล้วนะ แต่ก็ยังแพง เนี่ยค่ะ Jack bean Jack bean 7เหรียญ7เหรียญ26 7เหรียญ26โห ส้ม แมนดาริน หกลูกเนี่ยค่ะ9เหรียญ35เซนต์ เนี่ยค่ะ หกลูก9เหรียญ35เซนต์ ดูเชอร์รี่บ้าง ให้เขาหยิบให้บอกว่า2พาวแต่เขาคงหยิบเกิน red cherry 8เหรียญ22เซนต์ พาวละ3เหรียญ99นะคะ red cherry ไหนอะ เนี่ยค่ะ8เหรียญ22เซนต์ วันนี้ซื้อของได้แพง ตรงนี้8เหรียญ22เซนต์โอ้โห มะม่วง14เหรียญกว่า ลูกนี้3เหรียญกว่านะคะ แก้วมังกรสีเหลืองค่ะ ลูกนี้เนื้อในเป็นสีขาว5เหรียญ5เหรียญกว่าค่ะ เกือบ6เหรียญ ส่วนอันนี้ค่ะแพง ลูกนี้แพงเป็นเนื้อสีชมพูค่ะ จะซื้อมาทำคลิป เท่าไหร่ หาไม่เจออีกแล้ว อยู่ในนี้ บิลขาดด้วยค่ะ ลูกเนี้ย อุ้ย14เหรียญ เห็นไหมคะ dragon fruit อันบนเนี่ย เนี่ยค่ะ dragon fruit อันบน14เหรียญ79วันนี้ที่แพงคือ เนี่ยค่ะ14เหรียญ79อุ้ย แล้วก็มะม่วงค่ะ <laughs> ที่แพง ส่วนนี้มะละกอ มะละกอลูกนี้3เหรียญ4 3เหรียญ45อ้อ3เหรียญ22เซนต์ค่ะมะละกอลูกนี้ ต้องขอโทษนะคะ ภาพมันส่ายไปส่ายมาต้องใช้ iPad เพราะว่า มือถือเต็ม ถั่วลิสงนี่7เหรียญกว่า <laughs> ได้ซื้อถั่วลิสงมาต้มกินแล้วค่ะ โอ้ยตอนไปถอนที่ฟาร์มมากระสอบหนึ่ง15เหรียญกระสอบหนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้ปลาหมึก 16เหรียญแพ็คนี้ปลาหมึก เนี่ยค่ะ อันนี้ล่ะ อันนี้18เหรียญ80เนี่ย อันนี้19เหรียญ20อันนี้เป็นกุ้งเป็นหอยนะคะ แต่พอในบิลเขียนว่า beef steak เลยบอก ฉันไม่กินเนื้อ มันมี beef steak ได้ยังไง แพ็คเนี้ยค่ะ8เหรียญ95นี่จะเอามากินกับส้มตำ5เหรียญ40ค่ะ กุ้งแห้ง16เหรียญ51จะเอามาใส่ยำวุ้นเส้น อันนี้เป็นปลาหมึก ไม่รู้เขาทำอะไรกินแบบนี้ค่ะ6เหรียญ6เหรียญ59โอ้ยมะม่วงไทยทำไมมันแพงแบบนี้โอ้ถ้าไม่ซื้อมาทำคลิป ไม่ซื้อแน่นอนค่ะ แต่นี่จะซื้อมาทำคลิป มันต้องเป็นมะม่วงเขียวเสวยแน่เขียวเสวยแน่ๆ เกือบ15เหรียญแพงเกินค่ะ แล้วก็มีแก่นมีมันอันนี้นะคะ ไปซื้อมันนกจีนมาอีกค่ะ ซื้อมันนกจีนมาแพงเหมือนกันนะคะ ดูแก่นตะวันก่อน แก่นตะวันนี่6เหรียญ58เซนต์เนี่ยค่ะ ซื้อแก่นตะวันมา โอ้ย iPad เนี่ยมันไม่ค่อยแก่นตะวันถุงนี้ค่ะ6เหรียญ6เหรียญกว่าจะให้ดูเนื้อแก่นตะวันโอ้ย นี่ค่ะ เป็นเนื้อ นี่6เหรียญกว่าค่ะถุงเนี้ย ส่วนมันเนี่ยค่ะ มันนี่เขาคิดเป็นมัดนะเนี่ย โอ้ย เขาคิดเป็นมัด เขาชั่งน้ำหนักตามมัดค่ะ มันนี้นะคะ มีมัดหนึ่ง7เหรียญ22เซนต์ อีกมัดหนึ่ง3เหรียญ51อีกมัดหนึ่ง3เหรียญ43เป็นอันว่าซื้อมันมา10คิดซะว่า15เหรียญค่ะ มันอร่อยค่ะ มันนกจีน เนี่ยค่ะ โอ้โห ถั่วลิสง 7เหรียญกว่าเกือบ8เหรียญ ไปถอนที่ฟาร์มเราเลือกเอาแต่ลูก เอาแต่เม็ดดีๆ ส่วนมาม่าเนี่ย นึกอยากกินมาม่าไทย ซื้อมาแค่4แพ็ค มันล้นถุงมันหิ้วไม่ไหวหิ้วหมาน้อยด้วยนะคะ เนี่ย4แพ็ค3เกือบ4เหรียญค่ะ3เหรียญกว่า ส่วนอันนี้เป็นจากตลาดฝรั่งข้างอพาร์ตเมนต์ ลูกสาวบอกแม่ลองซื้อนมยี่ห้อนี้มาดื่มนะ กล่องหนึ่งมีอยู่4ขวด10เหรียญ50เซนต์นะคะ เนี่ยค่ะ4ขวดเนี่ย10เหรียญ50เซนต์ หมดอายุวันไหน เดือน8ค่ะ หมดอายุเดือน8ซื้อมา3กล่อง อันนี้แล้วก็รสช็อกโกแลต อันนี้รสเดียวกัน นี่ค่ะ แล้วซื้อขนม อันนี้ก็10เหรียญ50ยี่ห้อเดียวกันค่ะ10เหรียญ50เซนต์ โอ้ iPad หนัก แล้วซื้อน้ำ โอ้นี่ให้ดูเกลือฮะ ดู เกลือฮิมาลายัน7เหรียญ75เซนต์ คิดซะว่า8เหรียญ นี่ เกลือฮิมาลายัน เขาเรียกว่าเกลือชมพูค่ะ Himalayan pink salt เป็นสีชมพู แปลกนะมันเป็นสีชมพูได้ยังไงคะ แล้วน้ำค่ะ น้ำ นี้ตอนเนี้ยวันนี้ซื้อ2ขวดได้ลดราคาค่ะ ก็เลยซื้อมา8ขวดนะคะ ซื้อมา8ขวด แต่จำไม่ได้ว่าขวดละเท่าไหร่ น่าจะขวดละเหรียญกว่าฮะ โอ้ย มะละกอมันแพงแบบไม่ใช่ค่ะ อะไรนะ ที่ซื้อแพงวันนี้คือแก้วมังกรสีชมพู เนื้อในจะเป็นสีชมพู ลูกนี้14เหรียญกว่าใช่ไหมคะจำไม่ได้แล้ว14เหรียญกว่าลูกนี้อันเนี้ย ดู แพงจริงเลย โอ้โคตรโทษนะคะ จะพูดคำว่าโคตรแพง อย่าว่าพูดหยาบนะคะ แพงจริงๆ เป็นเขียวเสวยแน่ เดี๋ยวต้องจะซื้อมาทำคลิปเนี่ยค่ะ เชื่อไหมคะ แต่อันนี้หิ้วมาสามครั้งนะ แค่นี้ก็หนักแล้วนะเนี่ย สามอันนี้ก็หนัก น้ำนั้นไปซื้อสองครั้งนะคะ มันหนัก แต่ที่ใกล้ๆอพาร์ตเมนต์เนี่ย ถั่วอันเนี้ยมันหวานดีค่ะ เขาเรียก jack bean นี่ก็แพงนะโหนี่ 7 เหรียญกว่า ปลาหมึกเนี่ย พี่ที่เดินป่าด้วยกันนะ เขาเอาเข้าไมโครเวฟ มันอร่อยดีค่ะ เลยลองซื้อมา อันนี้ 16 แพงเหมือนกันนะ มีแพ็คหนึ่ง 18 ก็มีเนี่ยค่ะ 19 โอ้โห แพ็คนี้ 19 ใช่ไหม แพ็คเนี้ยนี่ 18.50 เขาชั่งตามน้ำหนัก ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ แล้วขออภัยค่ะที่ภาพมันไม่นิ่งเลยค่ะ โอ้ ไม่ซื้ออีกแล้ว จะไม่ซื้ออีกแล้วจริงๆค่ะ คนอื่นอาจจะว่าไม่แพง แต่สำหรับป้าอิ่มเอมมันแพงนะคะ เกือบ 15 เหรียญเนี่ยมะม่วงลูกเนี้ย ส้มเขียวหวานก็แพง หกลูกเท่าไหร่นะคะเมื่อกี้ หกลูกจำไม่ได้แล้วค่ะ ส้มเขียวหวานก็แพง ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้าขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ